ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ คุณของมารดาบิดาคุณของครูบาอาจารย์ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่บรรดาญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพจะได้มาแปลพระธรรมเทศนาเรื่อง จั๊กก่าข้างคำ เป็นพระธรรมเทศนาพื้นเมืองเหนือเป็นนิทานชาดกในภพหนึ่งชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าของเรา แปลเป็นภาษาภาคกลางก็คือ กิ้งก่าแถบทอง วันนี้เดินทางมาถึงตอนที่ 3หลังจากที่พระราชาเมืองจำปาก็คือท้าวจำปาและพระนางจันทาเทวี ได้ประสูติพระธิดาที่ เป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์มีพระนามว่าปทุมมา เป็นที่เลื่องลือเนื่องจากว่า ได้ขณะที่ จัดขบวนให้พระนางพระธิดาปทุมมา ขึ้นไปอยู่ปราสาทไม้จันหอมสูง7ชั้นเนี่ย ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายเป็นที่โจษจันกันว่าโอ้ความสวยงามของพระธิดาปทุมมาเนี่ยงดงามยิ่งนักยากที่จะหาใครได้เหมือนนะพระราชา จำปานั้นหวงแหนมาก มีพระโอรสมีพระราชาเมืองต่างๆที่เป็นโสดที่ไม่มีคู่ครองเนี่ย ต่างก็สนใจนะที่จะได้พระนางปทุมมาพระธิดาปทุมมาเนี่ยไปเป็นคู่ครอง ส่งเครื่องบรรณาการเป็นสร้อยแหวนเงินทองทั้งหลายเอามาให้จำนวนมากนะเพื่อที่จะมาขอนะ สู่ขอพระธิดาปทุมมาเนี่ย แต่ว่าพระราชาจำปานั้นเห็นว่าลูกสาวเรายังเด็กอยู่นะอายุ16ก็เลยไม่ยอมยกให้ใครนะ ด้วยบุพกรรมที่ทำไม พระธิดาปทุมมาเกิดมาสวยยิ่งกว่าหญิงใดในโลกนะ มีบุพกรรมของนางมาเล่าขั้นตอนหนึ่งว่า ในภพหนึ่งชาติหนึ่งของพระธิดาปทุมมาเนี่ยได้ไปเกิดเป็นลูกสาวของชาวประมงนะ คุณพ่อคุณแม่นั้นมีอาชีพที่หาปลา หาเช้ากินค่ำไม่ได้เกิดในตระกูลที่ร่ำรวยนะ แล้ว ด้วยความที่เป็นเด็ก นะปทุมมาเนี่ย ในภพนั้นชาตินั้นเนี่ย พอเวลาที่พ่อเขาหาปลามาได้เธอจะมานั่งคัดเอาปลาที่ยังไม่ตายเนี่ยแล้วก็เอาไปแอบปล่อยลงน้ำทำหลายครั้งคือพ่อก็สงสัยเอ๊ะปลาเราหาได้หามาเยอะแยะทำไมมันเหลือน้อยเดียวนิดเดียวเนี่ยเพราะว่าลูกสาวเอาปลาเป็นๆเอาไปแอบปล่อยนะช่วยชีวิตปลา พอแม่รู้เข้าแม่ก็เลยไปฟ้องพ่อพ่อเอ้ยเนี่ย ที่พ่อหาปลามาได้เยอะๆแล้วมันเหลือน้อยเนี่ยเพราะว่าลูกสาวตัวดีนั่นแหละ แอบเอาปลาพ่อไปปล่อยลงน้ำหลายครั้งเข้าคุณพ่อก็เลยโกรธมากโกรธจนคงจะลงโทษหลายครั้งแล้วล่ะ แล้วทีนี้คราวนี้มันไม่ไหวจริงๆทำอย่างนี้ไม่ไหวเนี่ยยิ่งจนๆอยู่เนี่ยพอได้อาหารการกินมาได้จะเอามาขายได้จะเอามาทำอาหารเนี่ยลูกสาวก็เอาไปแอบปล่อยนี่ก็เลยโมโหวันนั้นถึงขีดสุดเลย โกรธลูกมากก็เลย เอาลูกไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าเอาไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าแล้วก็ไม่ได้สนใจใยดีแล้วถ้าอยู่อย่างนี้จะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นตัวซวยในบ้านนะ คนที่ทำมาหากินด้วยความยากลำบากแล้วก็ได้ลูกแบบนี้นะ ก็เลยเอาไปทิ้งไว้ในป่า มี สามีภรรยาคู่หนึ่งไม่มีลูก ไปเจอเข้า เป็นเด็กผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่ในป่าก็เลยสอบถามที่มาที่ไปแล้วก็เลยรับเอาไปเลี้ยงเอาไว้นะ รักเหมือนลูกของตน เลี้ยงดูอย่างดี เด็กหญิงคนนี้โตขึ้นมาก็เลยกลายเป็นคนที่มีจิตใจที่ ชอบทำบุญชอบสร้างทานไม่มีจิตใจที่เป็นบาป ไม่เคยทำชั่วหลายภพหลายชาติติดต่อกันมาด้วยความที่เป็นผู้ที่มีจิตใจงามนี่แหละ ในภพนี้ชาตินี้ก็จึงได้มาเกิดเป็นพระธิดาปทุมมาแสนสวยของพระราชาจำปากับพระนางจันทาเทวีอันนี้เป็นบุพกรรมของพระธิดาปทุมมา กล่าวถึงเมืองจำปาเนี่ยโดยปกติแล้วจะมีประเพณีประจำปีก็คือปีใหม่นะวันขึ้นปีใหม่ก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองกัน มีมหรสพมีอะไรที่ ของขายเอ่ยของเล่นเอ่ยนะ กิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยทีนี้ผู้คนทั้งหลายต่างบ้านต่างเมืองก็ อยากจะมานะมาเที่ยวในเมืองนี้เพราะว่ากิตติศัพท์ความมีชื่อเสียงของพระธิดาปทุมมาเนี่ยดังแล้วนะมีคนพูดง่ายๆคือมาเที่ยวงานอยากมาเจออยากมาเห็นพระธิดาปทุมมาเพราะเป็นที่หมายปองของชายทั้งหลายผู้หญิงยากจนผู้ที่เป็นแม่ของกิ้งก่าแถบทองนั้นก็อยากจะไปบ้างนะ ถ้าเราจะไปเที่ยวงานเนี่ยเราเอาลูกไปด้วยก็คงไม่ดีนะลูกเป็นกิ้งก่าเดี๋ยวจะถูกทำร้ายเดี๋ยวจะโดนหมากัดเดี๋ยวโดนแมวไล่อย่างนี้เป็นต้นก็เลย จะบอกลูกว่าลูกเอ้ยเนี่ยแม่จะไปในเมืองนะในเมืองเขามีงานเนี่ยก็บอกว่าลูกจะเป็นอันตรายด้วยความเป็นห่วงด้วยความรักลูกนั่นแหละนะถ้าไปในงานคนเยอะๆเดี๋ยวเกิดพลัดหลงกันขึ้นมาจะทำยังไงนะก็บอกลูกว่าอย่างนี้เจ้ากิ้งก่าไม่ยอมดิเจ้ากิ้งก่าไม่ยอมบอกว่าแม่หนูขอไปด้วยนะ ขอไปด้วยยังไงก็ขอจะไปให้ได้นะไม่ยอมเฝ้าบ้านให้เด็ดขาดแต่แม่ก็ไม่ได้อนุญาตแม่หันหลังไปเฉยๆนะไม่ได้พูดอะไร ไปเลยแม่ก็เดินทางเข้าเมืองไปเลยไอ้เจ้ากิ้งก่าก็ตามไปแต่แม่ก็รู้ว่าลูกก็ตามมาแน่ๆแต่ว่าไม่ได้ดูแลไม่ได้จูงแขนกันไปพูดง่ายๆนะเมื่อเข้าไปถึงในบริเวณงานเนี่ยโอ้มีข้าวของเครื่องใช้อะไรเยอะแยะมากมายที่สำคัญที่สุดก็คือพระราชาจำปา พระเทวีจันทาและก็ พระธิดาปทุมมาต่างมาในงานด้วย เมื่อถึงเวลาแล้วทั้งสามพระองค์เสด็จมาประทับนั่งที่สมควรที่เขาจัดเอาไว้ มีการมหรสพมีอะไรรื่นเริงกันเยอะแยะไปหมดเจ้าฟ้าเจ้าเมืองต่างๆพระโอรสพระราชาทั้งหลายที่ปรารถนาพระธิดาปทุมมาต่างเดินทางเข้ามานะเฉลิมฉลองเอาของฝากเป็นเครื่องบรรณาการสร้อยแหวนเงินทองของมีค่าของที่ขึ้นชื่อ แต่ละบ้านแต่ละเมืองเอามามอบที่สำคัญก็คืออยากจะมาขอพระธิดาปทุมมานั่นแหละเป้าหมายของพระราชาเหล่านั้นส่วนเจ้ากิ้งก่านี่ก็ไปนะไปถึงงานปุ๊บ โอ้ไปเห็นพระธิดาปทุมมาสวยจริงๆนะท่านทั้งหลายเคยได้ยินคำว่าบุพเพสันนิวาสก็คือคำว่าบุพเพสันนิวาสแปลว่าการได้อยู่ร่วมกันในชาติก่อนในปางก่อน ก็คือคู่เก่าคู่เดิมนั่นแหละนะในภพก่อนๆเคยเป็นคู่กันภพนี้ก็จะมาเจอเป็นคู่กันอีก ไอ้เจ้ากิ้งก่านี่ก็หาทาง หลบผู้คนทั้งหลายไม่ให้โดนเหยียบไม่ให้โดนเตะเนี่ย หลบไปเกาะอยู่ข้างเสาข้างๆของพระธิดาปทุมมาเลยไปเห็นแล้วโอ้นี่มันสวยจริงๆผู้หญิงคนนี้สวยจริงๆด้วยความเป็นบุพเพสันนิวาส ยังไม่พอแค่นั้นก็ยังแกล้งเอาหาง ไปเคาะที่แก้มของนางเบาๆเนี่ยสะกิดครั้งแรกยังพอทนครั้งที่สองครั้งที่สามหลายครั้ง จนพระธิดาปทุมมาเห็นเข้า เอ้า นี่มันกิ้งก่านี่ แต่ไม่ได้ตกใจคิดในใจว่าเอ๊หรือว่าจะเป็นเทวดามา หรือว่าจะเป็นครุฑมาหรือว่าจะเป็นพญานาคหรือว่าจะเป็นคนธรรพ์นะเป็นผู้ที่มีฤทธิ์ทั้งหลายอาจจะข้ามภพมาแปลงกายมาก็ได้เพราะความสวยของนางนั่นเองเอาหางไปสะกิดแก้มเขา แล้วก็ลงมาจากเสาแล้วก็หนีกลับบ้านไปเลยโดยที่พระธิดาก็ไม่ได้กลัวหนีกลับไปที่บ้านคุณแม่ได้ข้าวได้ของแล้ว เอาตามหาลูกทั่วงานนี้หาไม่เจอเอ้ามันหายไปไหนนี่เจ้ากิ้งก่าลูกชายเรานี่หายไปไหนหายแซบไม่รู้จะตามหาไม่เจอแล้วของก็พลุงพลังก็เดินกลับบ้านพอกลับไปบ้านก็เอ้าลูกชายอยู่ที่บ้านแม่ก็เลยต่อว่าทำไมมาไม่บอกไม่กล่าวแม่มาอย่างนี้แม่เป็นห่วงถ้าเกิดเป็นอะไรไปขึ้นมาแม่จะอยู่ยังไง เจ้ากิ้งก่าว่าโอ้ลูกสัญญากับแม่แล้วลูกไม่เกเร ลูกเป็นคนดีลูกไม่เกเร ลูกไม่ได้ทำเรื่องอะไรที่มันเสียหายไม่ได้เลวร้ายแล้วก็บอกกับแม่ว่าแม่ลูกเข้าเมืองไปเนี่ยนะเข้าไปในงานเนี่ยนะลูกได้เข้าใกล้ชิดกับพระธิดาปทุมมาเนี่ยสวยมากไอ้ที่แม่ต้องตกใจก็คือกิ้งก่าบอกกับแม่ว่า แม่ ไปขอพระธิดาปทุมมาให้ลูกหน่อยสิลูกอยากได้ แม่ก็ตกใจ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูกชายเรานี่เนี่ยเป็นกิ้งก่านะ เราน่ะเป็นกิ้งก่านะจนก็จนเนี่ยไปรับจ้างเขากินไปวันๆเนี่ย วันไหนไม่มีก็ต้องไปเดินขอทานเนี่ยจะไปขอลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมันเป็นไปไม่ได้ นะ แล้วก็สอนลูก อย่าคิดการอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อย่าทำอะไรที่มันเกินความสามารถของเรา ถ้าเป็นสุภาษิตก็คืออย่ามักใหญ่ไฟสูง สอนลูกต่างๆเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ นิทานชาดกเรื่องกิ้งก่าแถบทองกิ้งก่าข้างคำเนี่ยตอนที่3ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านทั้งหลายที่คอยติดตามอยู่ก็คอยดูว่าตอนที่4จะเป็นอย่างไร จะไปขอหรือไม่หรือไม่ได้ขอหรือแค่คิดก็แย่แล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามตอนต่อไปวันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านบุญกุศลที่เกิดขึ้นก็ขอเป็นตบะพลวะเดชะปัจจัยให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญตามฐานะของตนทุกท่านทุกคนขอเจริญพร